ครับก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในรายการอาจารย์อ๊อด สอนตัดผม KTO by Academy ครับเรามาดูเทคนิคนะครับ มาดูการทำงานมาดูการ cut มีลักษณะของการไล่หรือลักษณะของการซอยในกึ่งของผมยาวนะครับ หรือเป็นการ layer square ความหมายก็คือการ layer คือการดึงการโน้มหรือการโยกลักษณะของเส้นผม square ก็คืออยู่ช่วง crown area อยู่ลักษณะกรอบของทรง อาจจะเป็นลักษณะของมอสหรือเป็น wave นะครับหรือเป็นลักษณะของตัว U ตัว V แน่นอนนะครับ การ layer square หรือการดึงการโน้มหรือการไล่ในลักษณะของทรงย่อมนะครับอยู่ที่ความต้องการของน้องนางแบบนะครับ อันนี้เป็นหัวใจหลักหรือการทำงาน point ลายแนวที่เราเริ่มคือ 1 เราแบ่งโซนของซีกด้านหน้า จากที่ตกกำหนดนะครับ ความหมายก็คืออาจจะเป็นจมูกอาจจะเป็นคางนะครับ หรือเป็นลักษณะต่ำกว่าคางลงมา พอยที่ 2 ก็คือช่วงบ่านะครับ การเป็นการซี่ที่เราสร้างหรือการสร้างกรอบเนี่ยเราต้องการให้ขอบปลายชายแนวหรือลักษณะของเส้นทางเนี่ยมีมุมหรือมีฉากองศานะครับพอยที่ 3 คือโซนของซีกด้านหลัง เราวางกรอบเลยนะครับ ขอบลายชายแนวหรือทั่วเลยนะครับ อาจจะเป็นปีกซ้ายหรือปีกขวานะครับ อันนี้เป็นหลักหรือเป็นการทำงานที่อ๊อดสมจิตดิษภักดี หรือ KTO by Academy นะครับ เอาการทำงานเอารูปแบบของการ cut ในลักษณะ point to point ก็คือจุดถึงจุดแต่ละต่างๆนะครับ จากการ cut แน่นอนนะครับ หลังจากที่เรามีการวางกรอบวางลายวางชายวางแนว ในลักษณะของ body หรือขอบลักษณะของทรง แล้วก็โยงนะครับดึงหรือยกลักษณะโซนของซีกต่างๆ อาจจะเป็นโซนของปีกซีกด้านข้างนะครับ อาจจะเป็นปีกซ้ายปีกขวาแน่นอนนะครับ จุด center เราก็คือจุดของกึ่งกลางของศีรษะหรือนะครับของช่วง crown area นะครับความหมายก็คือจากกึ่งกลางของศีรษะเหมือนก็เริ่มดึงมือนะครับหรือยกขึ้นไปตรงสูงเลยนะครับ อันนี้ก็คือเป็นตัว center point ลายแนว ก็อาจจะเป็นโซนของซีกหน้าเราดึงเข้ามาหาเชื่อมของกึ่งกลางของศีรษะนะครับอาจจะเป็นลักษณะโซนของซีกหลังหูนะครับหรือใบหู เราดึงเข้าหากึ่งกลางศีรษะนะครับ จุดต่างๆนะครับ อาจจะเป็นโซนของซีกด้านซ้ายและซีกขวาทำลักษณะเดียวกันนะครับ เสร็จแล้วเราขยับมาในโซนของซีกด้านหลังนะครับ อย่างที่เห็นนะครับ เราสร้างกรอบลายชายแนวหรือเข้ามาหาตัว center เพื่อลักษณะของการไล่กรอบหรือลักษณะของทรง หรือให้ body หรือขอบลายลักษณะของทรงออกมาให้มองถึงความเด่นหรือความพลิ้วหวานนะครับ สุดท้ายเราจะเห็นนะครับ ปลายลายแนวขอบของทรงก็ออกมาได้พลิ้วหวาน สวยครับสวยงามมากจริงๆนะครับ อันนี้เป็นเสน่ห์นะครับ เป็นการทำงานที่อ๊อดสมจิตดิษภักดี หรือลักษณะของงาน cut หรืองานตัดในแนวลักษณะของการเรียนรู้หรือการเสริมสร้างหรือการพัฒนาในรูปแบบ เสร็จแล้วนะครับเราแบ่งลักษณะของ half ของครึ่งศีรษะ ความหมายก็คือของครึ่งหนึ่งนะครับนะแล้วเราก็หวีมาในโซนของซีกด้านหน้า ให้อยู่ระดับของคางนะครับแล้วก็เก็บขอบปลายชายแนวหรือปลายลักษณะของทรง ทุกสัดส่วนนะครับเราจะเห็นนะครับเขาออกมาได้ smooth หรือลักษณะของความกลมกลืนนะครับ อันนี้เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งนะครับ ในการ cut หรือการตัด หรือการลักษณะของการไล่ทรงในกึ่งของ layer square นะครับ สุดท้ายเรามาจบในลักษณะของการ blow Blow ในที่นี้ก็คือการเป่านะครับ หรือการไดร์หรือการเป่าเซตนะครับ ตอนแรกเราก็ใช้เป็นลักษณะ hair blow นะครับ ก็คือการเป่าในลักษณะกึ่งของลมก่อน บางทีต้องยอมนะครับ การไดร์ในลักษณะของผมเปียกเนี่ยอาจจะใช้เวลานิดนึงนะครับนะครับ เราควรจะต้องไดร์ให้หมาดนิดนึง แต่ตรงนี้เราจะไม่ก้าวก่ายกันนะครับ หลาย ๆ ท่านที่ชอบไดร์แบบเปียก ๆ เลยท่านก็อาจนะครับ อาจจะใช้เทคนิคของท่านนะครับ ส่วน KTO Academy นะครับ เราจะเป่าให้หมาดนิดนึง เพื่อสะดวกในการทำงานหรือการไดร์หรือการเซตหรือการจัดทรงนะครับ อันนี้เป็นหลักการของ KTO Academy ดีกว่านะครับ ครับเช้านี้เช่นเดิมนะครับอสมจิตนะครับหรือ KTO Academy นะครับเอาแนวทางนะครับ เอาการ cut หรือการตัดในกึ่งลักษณะของผมยาวนะครับ มาเล่าสู่มาแบ่งปันนะครับ ขอบปลายชายแนวก็คือโซนของซีกด้านหน้าอยู่ระดับคาง ขอบปลายชายแนวของโซนของซีกนะครับด้านข้างอยู่ระดับบ่า ขอบปลายชายแนวของซีกด้านหลังก็คือ long hair หรือด้านหลัง ส่วนเป็นตัว U ตัว V ก็ขึ้นอยู่กับน้องนางแบบต่างๆ เสร็จแล้วเราก็มาตั้งตัว center ของกึ่งกลางของศีรษะ โดยการตั้งเป็น straight หรือเป็นเส้นตรง หวีผมในโซนของซีกด้านหน้านะครับให้ตั้งฉากขึ้นมาหวีผมของด้านข้าง ให้มาเชื่อมต่อในลักษณะของกึ่งกลาง หรือการตั้งเป็นเส้นตรงในโซนของซีกนะครับ crown area ส่วน point line แนวโซนของซีกหลังเช่นเดียวกันนะครับ เราแบ่งหรือยกลักษณะของการเข้าหากึ่งกลางของศีรษะ เพื่อให้ทรงหรือรูปแบบทุกอนุมูลนะครับมีความเชื่อมต่อนะครับ สุดท้ายเรามาจบงานโดยการแบ่ง half half ในที่นี้ความหมายก็ผมเรามีแตงโมมาหนึ่งลูก เราผ่าแบ่งซีกเลยครับซีกซ้ายซีกขวาแล้วเราหวีช้อนเข้ามาให้อยู่ระดับคางของปีกทั้งสองข้าง แล้วก็ใช้ปลายกรรไกร trim เล็มหรือเก็บรูปลักษณ์ของทรงแค่นี้ก็คือเป็นเทคนิคการทำงานในลักษณะของ layer square หรือเป็นลักษณะของการ cut หรือการตัดในลักษณะกึ่งของ long hair หรือเป็นลักษณะของการสไลด์หรือการไล่ผมยาวนะครับ หลาย ๆ ท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ท่านก็เอาใช้เทคนิคตรงนี้นะครับ อาจจะเป็นลักษณะของการ permanent การดัดนะครับ อาจจะเป็นลักษณะของการดัดดิจิตอลนะครับ หรือเป็นลักษณะของการดัดปลายแล้วก็ยืดโคน ทุกรูปแบบของวงการเสริมสวย ท่านก็สามารถจะ apply หรือดัดแปลง หรือลักษณะของการไปใช้ในงานรีโมนะครับ rebonding นะครับหรือเป็นลักษณะของการยืดผมในลักษณะกึ่งของผมตรงนะครับ อันนี้ก็คือเป็นแนวทางหรือการที่ออสสมจิตอิสภักดี หรือ KTO by Academy นะครับ เอาแนวของ passion นะครับ สวยนะครับหรูนะครับเก๋เก๋นะครับเท่นะครับในสไตล์ KTO by Academy มาแบ่งปันหรือมาแชร์ให้เพื่อนให้น้องตลอดจนสายวิชาชีพ เราไปคู่ๆกันนะครับ ครับเพื่อนน้องนะครับตลอดจนหลายท่านที่เข้ามารับชมแล้วอาจยังตามไม่ทันออสมี 4 ช่องทางนะครับ ช่องทางแรก TikTok เพียงท่าน add นะครับ A กลมๆครับ SOMJIT นะครับออสสมจิตหรือออส TikTok แค่นี้ท่านก็สามารถจะ replay กลับไปกลับมานะครับ ดูตัดผมหญิงตัดผมชายเกล้าผมแต่งหน้าทุกรูปแบบของเสริมสวยท่านก็สามารถศึกษา และก็เรียนรู้ได้นะครับทางช่อง TikTok ส่วนทาง Facebook Live Everyday นะครับแต่ละวันออสเอางานเอาข่าวสารอาจจะเป็นการที่เราไปศึกษานะครับอย่างที่อังกฤษอเมริกาฝรั่งเศสอิตาลีเอารูปแบบของต่างๆนะครับมา apply มาดัดแปลง หรือมา mix มารวมกันในลักษณะของทางแชร์ทางช่อง Facebook Live Everyday นะครับหลายท่านที่ชื่นชมหรือหลายท่านที่ชอบท่านก็สามารถจะแอดมินหรือแท็กเข้าไปศึกษา ไปเรียนรู้ได้นะครับ ส่วนทาง YouTube แน่นอนนะครับ อ๊อดมีการแพนไปตรงช่องอาจารย์ใหญ่เพชรมหาชน หลาย ๆ ท่านที่ชอบรับนะครับ อาจจะเป็นงานตัดผมหญิงตัดผมชายเกล้าผม หรือเป็น bridal makeup แต่งหน้าเกล้าผม ตลอดจนถึงงานแข่งในและต่างประเทศ ตลอดจนถึงงานทำ hairpiece หรืองานแต่งหน้าทำผมดารานะครับ อ๊อดมีการแพนไปตรงช่อง YouTube นะครับ หรือทางช่องอาจารย์อ๊อดสอนตัดผมทาง YouTube นะครับ ตรงนี้นะครับท่านก็สามารถแอดมินหรือแท็กเข้าไปเรียนรู้ได้นะครับทางช่อง YouTube นะครับ ส่วนทางนะครับทางช่องลีดนะครับแน่นอนนะครับ หลาย ๆ ท่านอาจจะเป็นน้องใหม่นะครับ หรือหลายท่านอาจจะเพิ่งจะเข้ามาศึกษา ก็ลองนะครับลองพัฒนาดูหรือเอาหลักการของทางช่องรีดูนะครับ ว่าการเรียนรู้ในช็อตสั้นๆนะท่านก็สามารถจะ apply หรือดัดแปลงนะครับ หรือเอามา mix กันนะครับ ตรงนี้นิดตรงนี้หน่อยนะครับ อันนี้ก็คือเป็นหัวใจหลักหรือการทำงาน หรือการเสริมสร้างนะครับ 4 ช่องทางนะครับ TikTok นะครับ YouTube Facebook Live และช่องรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับ เราสามารถศึกษาและก็เรียนรู้ได้ฟรีนะครับ สุดท้ายนะครับเรามาดูเทคนิคของการ blow blow ได้นี้ก็คือการเป่า blow dry ก็คือการเป่าเซตหรือการตัดทรงในลักษณะของ long hair หรือ long hair up นะครับ อันนี้เป็นการทำงานในรูปแบบของอาจารย์อ๊อดสอนตัดผม KTO Academy หรือนะครับผมอ๊อดสมจิตดิษภักดี ที่เอามาเผยแพร่หรือมาแชร์ หรือมาแบ่งปันให้เพื่อนให้น้องตลอดจนช่างเสริมสวยทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ท่านอาจจะถนัดในลักษณะของการใช้เป็นตัวหนีบ ท่านก็สามารถใช้ตัวหนีบได้นะครับ ท่านอาจจะถนัดในการใช้เป็นตัวม้วนนะครับ หรือเป็นม้วนไฟฟ้านะครับ หรือเป็นลักษณะกึ่งของ cooling ท่านก็สามารถที่จะม้วนตรงนี้ได้ ครับเพื่อนน้องตลอดจน FC ทุกท่านนะขอขอบคุณนะครับ ที่ท่านเข้ามาแล้วนะครับ เป็นกำลังใจให้อ๊อดนิดนึงนะครับโดยการนะครับกดไลค์นะครับนะกดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งนะครับ กดติดตามและกดการแจ้งเตือนอันนี้แน่นอนนะครับ โอกาสหน้าเราและทีมงาน KTO by Academy นะครับ อาจจะมีงานมีข่าวสาร งานแข่งงานโชว์ตลอดถึงงานเรียนรู้นะครับ ตลอดถึงงานที่เราไปทำแฟชั่นทุกรูปแบบต่างๆนะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสาร และก็มีโอกาสศึกษาและก็เรียนรู้ไปคู่ๆกับเรานะครับ อันนี้เป็นหัวใจหลักในลักษณะของการงานในรูปแบบของ KTO Academy ครับ สุดท้ายนะครับผมยังมีทางช่องนะครับ <coughs> ทางช่องทางที่ท่านสามารถเข้าไปศึกษาและก็เรียนรู้ได้ครับ สุดท้ายเรามาจบงานด้วยการ blow การไดร์หรือการลักษณะของทำขอดของทรง เพื่อให้ทรงหรือขอดปลายผมเนี่ยออกมาได้สวิง หรือมีลักษณะของการไล่ทรงออกมาได้สวย และอย่าลืมนะครับนะเข้ามาแล้วมีการคอมเมนต์แบบน่ารัก อันนี้เป็นหัวใจอย่างหนึ่งนะครับ ที่ทำให้อ๊อดและทีมงานนะครับเดินหน้าต่อไปนะครับ ก็ขอขอบคุณ FC ทุกท่านตลอดจนเพื่อนน้องตลอดจนชาวเสริมสวยทุกท่าน ที่ยังรักและยังติดตามในรายการอาจารย์อ๊อดสอนตัดผมนะครับ KTO KTO by Academy แล้วเราจะพบกันนะครับ เจอกันนะครับในลักษณะของการเรียนรู้เสริมสร้าง KTO KTO by Academy.